นี่นะคะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ทะเลนะคะ นี่ทะเลนี้เป็นของเรานะ เพราะว่าเราไม่มีใครเลยนะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกนะคะ คุณแม่ฝากกดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะ ช่องเรายังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามา ติดตามช่องเราเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะว่าค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A2N Channel
Channel วันนี้พวกเราจะมาหาหอยเสียบ เราอะมีของเล่นมาด้วยนะ นี่คือใบหมากนะคะ นี่ใบหมากทำเป็นเรือได้นะคะ นี่คุณแม่เอามาจากที่บ้านนะ นี่ของนาวาเป็นเชือกสีฟ้านะคะ ของนาดาเป็นเชือกสีดำนะคะเขาเอาเรือมาเพื่อจะมาเล่นทะเลนะ แล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มขุดหาหอยเสียบนาวาเริ่มเลยครับ
เราจะทำภูเขา
นี่นะคะ คือหาหอยเสียบมาง่ายมากนะนี่ ก็แค่ขุด ดูซิว่าเราจะเจอไหม นี่นะคะ ขุดขุดขุด ขุดขุดไปนะคะ นี่มันก็จะเจอหอยเสียบเนี่ยเขาจะเอาไปดองน้ำปลานะคะ ไปดองน้ำปลาแล้วก็กินได้นะ นี่ ได้แล้วนะคะ นี่นาวาเขาได้แล้วนะหอยเสียบ นี่
นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
นี่นาวาได้เยอะเลยนะคะ นี่หอยเสียบเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ล้างน้ำหน่อย นี่หอยเสียบนะ นี่ของนาวาได้แล้วนะคะ นี่ได้กี่ตัวแล้วลูก เราก็เอาอะไรมาใส่แก้วไว้ลงมาใส่แก้วไว้ ใส่แก้วไว้ครับ ใส่แก้วไว้ครับ
อันดับจับ
เราจะมาขุดกันว่าเราอะ ใครจะได้หอยเสียบเยอะที่สุดนะคะ นี่ของนาวาได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูของนาดากันว่า นาดาน่ะเขาได้หรือยังชาวประมงเลยนะนาดาได้กี่ตัวแล้วลูก นี่ของนาดานะคะ นี่ ภารกิจหาหอยเสียบนะ ดูว่าของเราได้เท่าไหร่ดี นี่ของคุณยายนะ ของคุณยายได้เยอะมาก
เราคนยายหาก่อนเพื่อน
นี่ของคุณยายได้เยอะมากนะคะ นี่ อันนี้คือเอาไปดองน้ำปลานะคะ แล้วก็กินแบบว่าอร่อยอร่อยนะนี่นะ ใครเคยกินหอยเสียบนะคะ คอมเมนต์มาหาเราหน่อยนะ นี่วันนี้เรามาหาหอยเสียบกันนะที่ทะเลนี่นะคะ บรรยากาศการหาหอยเสียบของเรา นี่มีคุณยายนะคะ นาดาแล้วก็นาวานะคะ วันนี้เราจะมาแข่งกันว่า เราใช้เวลา1 ชั่วโมงเนี่ย ใครได้หอยเสียบเยอะที่สุดนะคะ ขุดอย่างขมักเขม้นนะ เป็นไงครับ
โอ้ยยาย
โอ้นาวาเจอตัวใหญ่มาก <laughs> ดีใจมากนะคะจะว่านาวาเขาหาเฉพาะตัวใหญ่ๆ
Okay.
เพราะว่า
โอ้ อีกแล้ว
อุ้ยอีกแล้ว นาวาหาเฉพาะตัวใหญ่ๆเพราะตัวเล็กๆนาวามองไม่เห็น นี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังขมักเขม้นในการหาหอยเสียบกันนะนี่ ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วนะคะ นี่ เห็นไหม
เจอหอยเต็มเลย
จะบอกว่า ไม่มีใครเลยนะคะ นอกจากพวกเรา4 คนนะ
แล้วเจอตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอคะไหนครับ นี่ อันนี้เป็นครั้งแรกของนาดากับนาวาที่มาหาหอยเสียบนะคะ คือตอนแรกอะเขาไม่รู้จักนะ
ดูในแก้วสิ
ดูในแก้วสิ โอ้โหนาวาได้เต็มเลย สู้ๆค่ะสู้ๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะคะ เราจะดูว่าครบ1 ชั่วโมงแล้วเนี่ยใครจะได้เยอะที่สุดนะ สู้ๆลุยๆ เจอแล้วตัวใหญ่อีกแล้วนะเขาดูสิที่ลูกโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยนะว่าเขาเจอเฉพาะตัวใหญ่ๆนะ
นี่
นี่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 
โอ้ได้แต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
Okay.
ได้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
คนอื่นแพ้อ่ะนี่
โอ้ย บอกว่าขุดให้มันมีน้ำเยอะๆนะคะคืออยากไปแช่ในน้ำนะข้างที่ทะเลอยู่แค่นี้แล้วนาวาขุดอยู่ตรงนี้ <laughs> คือไม่ลงทะเลจะลงมาแช่ในบ่อหอยเสียบดู นี่ทะเลนี่บ่อหอยเสียบ แล้วลงมาอยู่ในบ่อหอยเสียบ <laughs> สงสัยว่าจะแพ้นะเพราะว่าไปเล่นน้ำแล้วนะคะนี่ ตอนนี้เราอัปเดตนะคะผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะนี่ของนาดาเดี๋ยวดูสิลูก นี่โอ้ของนาดาได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะของนาดานะนี่ของนาวา นี่ แค่นี้นะคะของนาวานี่โอ้ สู้ต่อไปสู้ต่อไป ผ่านไปแล้วนะ40 นาทีนะคะเราจะครบชั่วโมงแล้วนะนาวาบอกว่ายังไงครับ ขอเปลี่ยนไปขุดฝั่งนาดาแล้วนะครับเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าโอ้ยนาวาล้ม ก็ใครได้เยอะกว่านะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขุดต่อค่ะ ครบ1 ชั่วโมงแล้วเย้มาดูกันว่าของใครจะชนะนะคะของนาดาก่อน โห นี่วนาดาวางที่พื้นที่ลูก เอาของนาวามาครับวางที่พื้นข้างๆนาดาเลยครับ โอเคคือเรามองแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะผู้หาหอยเสียบชนะวันนี้ก็คือนาดา เย้ ไปแล้วนะคะคลิปนี้เดี๋ยวจะให้นาดากับนาวาเขาเล่นน้ำทะเลต่อนะคะแต่ว่า คุณยายก็ยังหาต่ออยู่นะนี่คุณยายเปลี่ยนไปทางนู้นแล้วนะคะ
นาดาชนะตลอดเลย
นาดาชนะตลอดเลยนาวาไม่ยอมหาเลยไปแล้วนะคะ
ก็นาวาอยู่คนเดียวจะชนะได้ไง
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับนาดานาวา